แบบนี้มีชื่อว่า Planet Evolution Idle Clicker นะฮะ แบบนี้นั้นจะเป็นแนวเกี่ยวกับให้เรานั้นคลิก ซึ่งคลิกแบบนี้เลย แต่ว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับดวงดาว ดวงดาวแบบนี้ ซึ่งก็มี RGB ด้วยเหรอ แบบนี้มีเกี่ยวกับ RGB ด้วยทุกคน ซึ่งเรานั้นสามารถที่จะอัปเกรดดวงดาวของเราได้ ดูตาม map มีทั้งหมดกี่ดวงดาว หลายดวงดาวเป็นอย่างมาก ซึ่งสูงสุดคืออยู่ที่ 90 rebirth นี่เลย นี่คือดาวระดับสุดท้าย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่า แต่ผมจะพยายามไปให้ถึงดาวดวงสุดท้าย ซึ่งตอนนี้เขาให้เรานั้นอัปเกรด เราสามารถที่จะอัปเกรดได้ แต่อัปเกรดอะไร คลิกอัพ เดี๋ยว อันนี้คืออะไร อะตอม เราเพิ่มอะตอมเข้ามาในดวงดาวของเราทุกคน สังเกต ตอนนี้ดวงดาวของเรามีอะตอม ซึ่งเริ่มกำเนิดจักรวาลดวงดาวอันไพศาลไพโพ้น อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ผมอาจจะไม่ได้เก่งวิทยาศาสตร์อย่างมาก แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคืออะไรสักอย่างที่ อันนี้เราจะ Stardust โอเค เดี๋ยวอะไร มันคืออะไร ดวงดาวของเรามีแบบเหมือนคนอื่นๆเขาเห็นไหม เราอยู่ในพวกเดียวกันทุกคน โอเค อัพไปใหม่ เราอัพได้อีก และอันนี้คืออะไร เดี๋ยวดวงดาวของเรามีน้ำ มีน้ำเป็นดวงดาวแห่งท้องนภาท้องน้ำ water ไปแล้ว ตอนนี้เราสามารถอัพ land ขึ้นมาเป็น1 land เริ่มเกาะตัวเป็นดาวโลกทุกคน นี่เลย ตอนนี้เราเริ่มเกาะตัวเป็นดาวโลก เราสามารถปลูกต้นไม้ชีวิต เพิ่มชีวิตเข้ามาในดาวของเรา ซึ่งตอนนี้ดวงดาวของเรามีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้ว มีต้นไม้ด้วยเห็นไหม ต้นไม้โขดหิน เอาเดี๋ยว แล้วชีวิตนี่มันไม่ใช่ต้นไม้เหรอ เดี๋ยว แล้วบนโลกกูมันคืออะไรอ่ะ และอันนี้มันเป็นต้นไม้อ่ะ โอเค ปลูกไปอีกหนึ่งที อันนี้คือต้นอะไรก่อน แล้วอันเก่าคือมันไม่ใช่ต้นไม้เหรอ เอาปลูกหญ้าอีก เอาทีนี้ไม่ใช่หญ้านะทุกคน แต่มันเป็นภูเขาต่างหาก โอ้โถเอ้ย แล้วมันเป็นรูปใบหญ้า นี่กำเนิดมนุษย์ในยุคแรก ซึ่งผมกดกำเนิดมนุษย์ไง มีตัวดุกดุยมายืนเต้นอยู่บนโลกของผมด้วย และต่อไปจะเป็น Animal Egg อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ มนุษย์เกิดก่อนไข่เหรอ โอเค มนุษย์เกิดก่อนไข่นะทุกคน ผมใส่ไข่ลงไปแล้ว ต่อไปจะเป็นสัตว์ ก็คือมนุษย์เกิดก่อนสัตว์นะ โอเค ผมไม่รู้นะว่ามันจริงหรือไม่ แต่มนุษย์เกิดก่อนสัตว์ตามหลักของโรบอกในเกมนี้นะครับ ต่อไปเป็นสภาพอากาศ โอเค ใส่ไป เรามีสภาพอากาศแล้วในโลกของเรา ต่อไปเป็นอะไร ผลไม้ แล้วมนุษย์ที่เกิดมานี่มันกินอะไร มี food โอ้โห เพิ่งจะมีอาหาร โอเค ดีมาก อันนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับแบบแฮมเบอร์เกอร์ โอเค ต่อไปจะเป็น house มนุษย์เพิ่งเริ่มที่จะก่อตัวการสร้างบ้าน โอเคนะฮะ ต่อไปจะเป็น rain คือเพิ่งจะเริ่มมีสภาพฝนนะ โอเค ซึ่งถ้าผมคลิกเนี่ยผมจะได้ทีละ 2 โอเค ไม่เป็นไร ต่อไปจะเป็นไอซ์ ซึ่งเดี๋ยวไอซ์นี่หมู่เกาะไอซ์มาแล้ว ต่อไปจะเป็น exploration อ่านถูกไหม exploration โอเค ถูก ก็คือแผนที่อะไร GPS หรอ ไม่รู้ ต่อไปจะเป็นเสื้อผ้า มนุษย์เราเพิ่งจะเริ่มมีเสื้อผ้าใส่ตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้อะนะ แต่ก็มีเสื้อผ้าใส่แล้วนะทุกคน ซึ่งมันเยอะ มากๆ ดูมันเยอะมากๆ ผมสามารถไปอ๋อเราสามารถอัพได้นี่ไง เราอัพเขาก็จะคลิกเร็วขึ้น ผมอัพอีกอ่ะอัพไปสักประมาณเท่าไหร่เดียตอนนี้ผมจะขึ้นทีละ 700 กว่า M 725 M ผมอัพไปสัก 40 โอเคอะตอมอะตอมหรือว่าอะตอมเนี่ยเราต้องอัพด้วยปะวะจำเป็นไหมเนี่ยอะตอมจำเป็นไหมอะผมไม่มั่นใจว่าอะตอมมาจำเป็นไหมผมใส่ผลไม้เข้าไปหน่อย animal เข้าไปหน่อยเดี๋ยวมนุษย์เราจะได้มีอะไรกิน โอเคสัก 10 นี่ animal egg ด้วย โอเค ไม่รู้ตัวอะไรเลยออกไข่แต่ก็ใส่เข้าไป ฮิว house อันนี้เป็น house บ้านนะฮะ เป็นบ้าน โอเค ผมเห็นเป็นรูปคนไงผมก็นึกว่าเป็นแบบ human อ๋อ นี่ human human นี่ผมไม่มั่นใจว่าในโลกของเรานี่จะมีประชากรเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวตกใจมันอยู่ข้างหลัง เรามีอะตอมเยอะมากทุกคนมันหมุนแกว่งๆอยู่ ตอนนี้โลกของเราก็ยังมีคนอยู่แค่ 3 คน ใช่ มีคนอยู่แค่ 3 คน โอเค เรา rebirth ได้นะ ผมกด rebirth เอา rebirth แล้วกลับมาเป็น เดี๋ยวกลับมาจริงๆ กลับมาเป็นดาวดวงน้อยอะนะ แล้วทำไมผมกลับมาเป็นดาวดวงน้อยวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยว อันนี้อะไรทำไม 57.7 อะไรอะโอเค เราเริ่มไปที่คลิกเหมือนเดิม เมื่อกี้ผมไม่น่าอัพเยอะเลยนะทุกคน เพราะว่าผมน่าจะ rebirth ไปเลย rebirth ต่อไปใช้เท่าไหร่ 90% ใช้ทั้งหมด 10n ชิวเดี๋ยว 10n life เดี๋ยว 90 life ต่อนาที and บวก 3 win ก็คืองง งงเนาะ งงจริงๆ โอเค เราคลิกก่อน ซึ่งผมจะอัพไปที่อะตอมเพิ่ม โมเลกุล อันนี้คือโมเลกุล โมเลกุลนะ โอเค เราจะคลิกให้เราได้โมเลกุลขึ้นมา เป็นสสารชนิดหนึ่งหรือเปล่าวะ โมเลกุลเป็นสสารชนิดหนึ่งไหมใครเก่งเรื่องวิทยาศาสตร์ก็คอมเมนต์ได้นะฮะ ซึ่งผมค่อนข้างที่จะหัวทึบเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะฮะ โอเค ต่อไปจะเป็น Stardust นะครับผม Stardust เราสามารถที่จะได้ Stardust ไหมตอนนี้ต้องใช้ทั้งหมด 1K จะบวก 50 life ก็คือตอนนี้เรายังมีไม่ถึง 1K นะครับ เรามีอยู่ 5 600 650 ก็คือเราจะพัฒนาดวงดาวของเราไปเรื่อยๆ ซึ่งดวงดาวถัดไปใช้อยู่ที่ 5 rebirth ซึ่งเราจะปลดล็อกดวงดาวถัดไปอย่างนั่นเอง แต่ตอนนี้เรายังไม่ปลดที่ Stardust เลย โอเค Stardust มาเราจะบวกไปอีก 50 ซึ่งก็ไปได้เรื่อยๆอะเนาะจริงๆแล้ว ตอนนี้เราจะได้ทีละ 84.5 life คือเป็นชีวิตนะนะ ต่อไปจะเป็น water water นี่ใช้ต้องหมด 20,000 ผมจะไปไล่อัพก่อนนะ คลิกให้ได้ทีละ10 10 กว่า life 20 life แล้วก็อะตอมตอมนี่อัพเวลไป อัพเวลไปสัก 20 ได้ไหม20 โมเลกุลด้วยโมเลกุล เอาไปโมเลกุล เราจะได้เยอะๆ 10 สัก 20 เพราะไม่งั้นเนี่ย เราจะอัพไม่ได้นะ Stardust อัพไม่ได้ Stardust ใช้เยอะไหมใช้เยอะมาก Stardust จริงๆ เราต้องคลิกขึ้นทีละ 20 ขึ้นทีละไม่เยอะมาก แต่ก็ขึ้นนะโอเค เราอัพไปที่ Stardust สักหน่อย Stardust นี่ต้องอาจจะต้องใช้ไปเน้นไปกันต่อก่อนโอ้โห ผมคลิกจนนิ้วแทบหงิกจริงๆ มันใช้แบบแรงแรงนิ้วเป็นอย่างมาก และ เราไปที่เฮ้ยเราจะได้ water ผมจะไปอัพที่ water แล้ว water ของเรานั่นนะจะเป็นน้ำครั้งแรกที่จะช่วยให้เรากำเนิดชีวิตใหม่ๆแน่นอน นี่ไงแล้วผมมี water water ต่อไปจะเป็นหินใช้ทั้งหมด 50K ไม่ใช่หินนะจริงๆมันเป็นแบบพื้นที่ land นะฮะเป็นแบบพื้นที่โลกของเราก็ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 24,000 27,000 เราจะเพิ่ม land เข้ามาในโลกของเรานั่นเองนะฮะตอนนี้ก็ใกล้แล้วเพราะว่าเรามีทั้งหมด 30,000 40,000 ขาดอีก 10,000 เท่านั้นเราจะได้พื้นที่โลกของเราแล้วก็อาจจะมีมนุษย์3คนอย่างเช่นเคยเหมือนเดิมนั่นเองเราเพิ่ม land เข้าไปตอนนี้โลกของเราวิวัฒนาการไปเป็นมีพื้นที่แล้วมีพื้นที่แล้วนะครับต่อไปจะเป็นแบบ life ก็คือมันเป็นชีวิตอะเนาะก็คือแบบโลกผมมีพื้นที่แล้วแต่ยังไม่มีชีวิตอะก็คือไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่เข้าใจใช้ทั้งหมด 100,000K ก็คือใช้ทั้งหมด 100,000 นั่นเองโอเคแต่ตอนนี้เรามีทั้งหมด 36,000 39,000นะฮะแต่ผมคิดว่าน่าจะได้นะ 100,000 เนี่ยเพราะว่าโอแต่คลิกได้ครั้งละ21มันจะน้อยไปมุ้ยน้อยไปมุ้ยแต่มันจะได้ทุกๆ 1,600 ต่อ 1 วินาทีมันค่อนข้างที่จะช้าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเรานั้นจะไปได้ถึงไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีทั้งหมด 84,000.77 แล้ว 90,000 แล้วทุกคนผมจะเตรียมแบบสร้างโลกที่สงบสุขของผมให้กับทุกชีวิตนี่ไงมาแล้วหนึ่งชีวิตน้อยๆนั่นก็คือต้นไม้หนึ่งชีวิตนี้มาต่อไปเราใช้เท่าไหร่ 300,000 ที่จะปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งต้นไม้นั้นมันใช้ทั้งหมด 300,000 ซึ่งค่อนข้างที่จะสูงเป็นอย่างมากเพราะว่าตอนนี้ผมมีไม่ถึงด้วยซ้ำ 300,000 เราอัพไปที่คลิกนี่คลิกสัก30นี่เอาอะตอมไปด้วยอะตอมสัก30ไหมนี่อัพไปอ๋อถ้าเราอัพมันต่อวินาทีมันก็จะเพิ่มมากขึ้น Stardust นี่ก็อัพไปสัก20 water อัพไป5ก่อน land อัพไม่ได้ water 6โหอัพได้แค่นี้เราไปลงที่ Stardust Stardust สัก 55,000 9 40 เราไล่อัพก่อนเพราะว่ามันจะได้แบบเยอะๆนะเราจะได้ไม่เสียเวลาด้วยทุกคนอัพไปแต่ว่าผมคิดว่าไอ้คลิกเนี่ยไม่น่าจะต้องอัพก็ได้นะเพราะว่ามันเพิ่มทีละน้อยนิดมากเราไปเอ้ยถึงแสนเราไปที่ water หนึ่งทีเอาอีกทีได้ไหมผมโลภเอาอีกทีได้ไหม เรามีเยอะด้วยดิ และผมใช้ ก็คือผมอยากอัพอ่ะก็เนี่ยอัพมันอัพ land ไปด้วยก็ได้ไปถ้าอัพ land มันจะบวก300 life ต่อวินาทีนะแต่ถ้าเราอัพไปที่life เนี่ยเราจะได้บวก 1,000K life ต่อวินาทีก็คือจะบวกจาก 6,000 เนี่ยเป็น 7,000 life ต่อวินาทีนะครับผมโอเคแต่ว่ามันใช้ค่าอัพเนี่ยคือ 100,000 ใช่ไหมผมกดใช่มันคือ 100,000 แต่ว่าเรานั้นก็จะได้อะไรที่มันไวขึ้นนะครับทุกคนโอเคต่อไปเราจะมารออัพที่ tree ก็คือต้นไม้นั่นเองเรานั้นจะปลูกป่าแต่ผมขอไม่อัพดีกว่าเพราะว่ามัน 200,000 ละมันใกล้ที่จะขึ้นไป 300,000 แล้วทุกคนถ้าผมคลิกได้ครั้งละ41เองอะค่อนข้างจะน้อยมากๆเอาเป็นว่าเรา เรากดเลย เพราะตอนนี้เราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้แล้วเห็นไหมดวงดาวของเรานั้นมีต้นไม้งอกขึ้นมาทั้งที่มันมีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้มีทำไมอีก ต่อไปจะเป็นภูเขา ภูเขานี้ใช้ทั้งหมด 600,000 ซึ่งเยอะมากๆ 1 วิ 10 วิเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 100,000K เพราะฉะนั้น 600,000 เนี่ยเราใช้ทั้งหมด 1 นาทีนะฮะ 1 นาทีเนี่ยเราถึงจะสามารถที่จะเพิ่มภูเขาไปในโลกของเราได้ เพราะฉะนั้นใกล้แล้วแหละดูทรง เพราะว่าตอนนี้มัน 300,000 แล้ว อีก 300,000 ก็จะได้ภูเขา 1 ลูกมาไว้ในโลกของเราแล้ว ซึ่งก็อีกไม่ไกลเนาะ อีกไม่ไกลเกินเอื้อมเท่าไหร่เลย เพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันก็ช่างเล็กกระจ้อยร่อยอยู่นิดหน่อย โอเค ตอนนี้โลกของเรามีอะไรใหม่ไหม ไม่มีเหมือนเดิมจริงๆ คือ เอ้ย เดี๋ยว mini black hole animal เดบบอกว่าเมื่อเราสวมใส่อยู่ offline life อ๋อ เมื่อเราสวมใส่เนี่ยออฟไลน์เราก็จะได้ life ด้วยนะฮะ นี่เดี๋ยว enable เรา enable ได้ไหม คือ enable you offline โอเค ผมเข้าใจแหละ ก็คือแบบว่าถ้าออฟไลน์เนี่ยเรามารับตรงนี้ได้ปะผมไม่มั่นใจอะนะ ไม่รู้ว่าเรานั้นต้องมาใส่หรือเปล่า หรือว่าเราออฟไลน์ไปก็ได้เหมือนกัน ซึ่ง เฮ้ย ดวงดาวราชา Win Boost Exclusive Win for Boost ไหนไปดูซิ ดวงดาวที่มีมงกุฎอยู่ คืออะไรอะทุกคน อันนี้คือบวก 50 ไลค์เดี๋ยวเราจะชัวร์ไหม5 win 5 win คืออะไร เดี๋ยวเราใส่ เดี๋ยวผมกดแบบงงๆอะเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่ากดแล้วได้อะไรอะทุกคน แต่ลองกดมาแล้ว ซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมด 1M เราสามารถที่จะปลูกภูเขาที่โลกของเราได้ ตอนนี้โลกของเรานั้นมีภูเขาแล้วทุกคน เราจะได้ life อยู่ที่ 23,870K ต่อวินาทีนะฮะ ก็ต่อไปก็จะเป็น Human ใช้ทั้งหมด 1M อ๋อได้แล้ว ตอนนี้เรามีมนุษย์เกิดอยู่บนโลก ซึ่งมีทั้งหมด 3 คนเหมือนเดิม มนุษย์โลกของเรามีทั้งหมด 3 คนเหมือนเดิม ต่อไปจะเป็น Animal Egg Animal Egg ค่อนข้างที่จะใช้ราคาที่สูง เพราะว่ามันใช้ 5M ตอนนี้เรานั้นมีอยู่ที่ 900,000 5M นี่ค่อนข้างที่จะนานนะดูทรง ผมว่าเรานั้นไปอัพที่ Human สักเวล 2 เราจะได้ไปที่ 70,000 ใช่ไหม 70,000 เลยนะ และตอนนี้เรายังมีไม่ถึงแสนไง เพราะว่าถ้าเราถึงแสนเนี่ย เราจะใช้ทั้งหมด 10 วิ และเราจะใช้ไอ้ 5M เนี่ยทั้งหมด 50 วินาที ซึ่งก็เป็นเวลาที่นานอยู่นะ 50 วิเนี่ย เอาจริงๆ โอเคผมอัพไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เรามี 94,000 เราต้องอัพไปเรื่อยๆ และเราอัพอีกหนึ่งทีเพื่อที่จะนี่ไงขึ้นไป 100,000 ต่อ 1 วินาทีแล้ว ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ Animal Egg ในอีกไม่นาน เพราะว่าถ้าเราซื้อ Animal Egg เนี่ยมันจะเป็น 36,000 36,000K นะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า 36,000 อัพ Human 3 ครั้งเนี่ย เราจะได้ 36,000 เลยนะ Animal Egg เอาไว้ก่อนแล้วกัน อัพ Human สัก 3 ครั้ง ก็คือเราเสีย 3 ล้านนะทุกคน แต่เราจะไปเสีย 5 ล้านทำไมอะใช่ถูกไหม เราก็ต้องเริ่มที่ 3 ล้านก่อน แล้วเราเดี๋ยวถ้าเราอยากอัพเราค่อยไปอัพ เราอัพที่ตรงนี้ก่อน นี่เราจะได้ทีละ 200,000 แล้ว ตอนเนี้ยเราแบบมาเร็วมาเร็ว 200,000 200,000 แบบไว มากๆ นี่ 250,000ก็คือ 2 ทีเราไป 500,000 แล้ว นี่ 280,000 คืออัพ human ไปก่อน ผมคิดว่าเราอัพ human ไปก่อน เพราะว่า human นี่น่าจะไปได้ไวมาก เห็นไหม 300,000 3 วิคือแบบเราขึ้นไป 900,000 คือเราขึ้นไปล้านเลย 3 วินะฮะ โอเค ตอนนี้เราไปที่ 400,000 อยากจะได้สัก 2 วิขึ้นล้านอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ เนี่ย แต่จริงๆ ตอนนี้ 2 วิเราขึ้นล้านแล้ว ผมอยากได้เอาให้ได้ถึงแบบประมาณ 500,000 อะไรเงี้ย 500,000 นี่ไง 500,000 2M 2.53 นี่เห็นไหม และทีนี้เราค่อยไปซื้อ Animal Egg นี่ และเราก็จะมีสัตว์มากำเนิดบนโลกใบนี้ของเรานั่นเอง ซึ่งมันอยู่ไหนไม่รู้แหละ น่าจะอยู่ในน้ำ มนุษย์ตอนนี้น่าจะตกปลากินไปก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นAnimal ซึ่งไข่เกิดก่อนสัตว์นะ ทุกคนจำไว้ ไข่เกิดก่อนสัตว์ ใช้ทั้งหมด 18M ค่อนข้างที่จะสูง แต่ว่าเพิ่มทีเนี่ย 90K นะฮะ ก็คือถ้าเราใช้เนี่ย 18M เราก็จะเพิ่มไป 90K เลย ซึ่งตอนนี้ผมใกล้ถึงแล้ว ผมก็อัพเลย 18M จุดนี้เราก็จะมี Animal มาเกิดบนโลกของเรา ซึ่งกระต่าย 3 ตัวเหมือนเดิม โอเค ต่อไปก็จะเป็นสภาพอากาศ แต่ว่าสภาพอากาศเนี่ยใส่ไปเลยดีไหม เพราะมันใช้เยอะมาก แต่ว่ายังไม่ใส่ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรานั้นสามารถที่จะ rebirth ได้ โอเค กด rebirth เลย และตอนนี้ผมก็กลับมาเป็นดาวดวงเล็กดวงจ้อยเหมือนเดิม ซึ่งก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ในดาวดวงใหม่นะครับทุกคน แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะพักไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ